ช่วงนี้ชะอมถูกจ้า ลองแบบใหม่เอาน้ำมันลงเอาชะอมลงไปเรียงเอาไว้ในกระทะเทฟลอนก่อน เดี๋ยวตีไข่ ราดลงไปตามหลัง จะราดแล้วนะ จะผสมแล้ว เจียวไปทีเดียวเลยหรือไม่เออหรือว่าใส่ผักก่อน ตีไข่เทลงไปทีหลัง หน้าตาก็เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะมันจะอยู่ตรงที่แบบว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์ ถ่ายเนาะเราไม่ได้ตั้งกล้องเพราะฉะนั้น มือเราก็ไม่พร้อมที่จะใช้งานเท่าไหร่ในการเกลี่ยเอ่อเนาะเวลาเราเทลงไปอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็แล้วแต่จะทำมันนะ สวยขี้เหร่พอๆกันแหละ อ่าไหลไหลไหลโอเค กระทะกระจานอันนี้มันพอดีกันเลยนะถ้าทอดด้วยกระทะอันเนี้ย มันก็จะพอดีจานใบนี้เลย ฟืบ กินยังไงก็อร่อยแบบเนี้ยเนาะ นะน่ากินไหม หน้าตาดีเนาะ <gasps> หอมมากหอมมาก อ่ะดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะช่องนี้ดูเพื่อความเพลิดเพลิน น้ำพริกกะปิ วันนี้เน้นเยอะนะเหมือนเหมือนเหมือนยำมะเขือพวงเลยนะนะ เหมือนยำมะเขือพวงเลย อ่ะ กาแฟยามบ่ายไม่ต้องแล้ว กินน้ำพริกก็ ตื่นมากมายแล้ว นะ อ่ะประดับประดานิดนึงเออตาม ภาษาไก่เอ่ยเนาะอ่ะใส่ลงไปแล้วก็เอาหยอดหน้านิดนึงเออเพื่อความ น่ากินเนาะ เน้นเยอะเน้นเยอะ อืม ท้องฟ้าแจ่มใสมีลมพัดนิดหน่อย ข้าวถ้วยใหญ่หนึ่ง เผ็ดแน่น้ำเย็นต้องมารอ ผักผลไม้ เรามาแบบ บ้านนอกบ้านนอกเลย อ้าวเก็บภาพหมู่เอาไว้เป็นที่ระลึกภาพครอบครัว <laughs> วันนี้เรายังกินอร่อยอยู่เนาะวันข้างหน้าไม่รู้เราจะอร่อยหรือเปล่า มากินข้าวกับปาริดาเด้อข้าวสวยเด้อมันนี่เด้อ มะเขือพวงนี่กินเป็นผักนะคะอืม กินเป็นผักไปเลย อืม นี่ไหม กินแบบบ้านนอกนะบ้านนอก อืม มาอยู่กรุงเทพตั้ง สี่สิบกว่าปีแล้ว ยังใช้วิถีแบบบ้านนอกเหมือนเก่า อืม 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 เอ้ย น้ำพริกเนี่ยต้องเอาเร็วๆเนาะราดมันน่ะอืม ราดมันปึ๊บ เต็มช้อน เขาเรียกว่ากินอยู่แบบ ป่าป่า ปลาหมึกนี่คำว่าบ่แซ่บบ่มีเนาะ เมืองไทยใหญ่อุดม ลูกโดดตักลูกด้วย เบรก อุ้ยชื่นใจจริงๆเลย อุทัยทิพย์เนี่ย เนาะ สมุนไพรไทย ไทยเออนะ ก็เบรกนิดนึงเนี่ย อืม เดี๋ยวกินต่ออยู่ละ เอ้า คือเบรกบ่ได้ปะ ต่อเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม อุ๊บ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.